สวัสดีนะครับ เมื่อไหร่ Facebook จะเลิกปิดกั้นสักทีสวัสดี93คน สวัสดี93คนสวัสดี127คน สวัสดี152คนเมื่อไหร่ Facebook จะเลิกปิดกั้นการมองเห็นสักที เมื่อไหร่นะครับ สวัสดี218คน สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์นะครับเช้าวันเสาร์เช้าวันเสาร์มีอะไรสอบถามกันคุยได้ครับ นะฮะสวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ สวัสดีทุกคนนะครับเช้าวันเสาร์ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ สวัสดีทุกคนครับ อยากถามอะไรถามได้ขอคนละ เอาไป5แชร์สวัสดีครับคุณอัคพล สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับขอคนละ5แชร์หน่อย287คนตอนนี้ Facebook ของผมถูกปิดกั้นแบบหนักมาก ธรรมดาแต่ละรูปแต่ละโพสต์จะมีคนกดไลค์แบบ 50,000 70,000 อะไรเงี้ย ยังได้อยู่แต่ปัจจุบันเหลือ10,000 เดียวครับ ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเร็วไม่งั้นเราจะไม่มีเสียงไปสู้ เผด็จการนะ ให้กำลังใจค่ะขอบคุณนะครับ305คนเอง ขอคนละ5แชร์ ผมเจอพี่วัดวัวล้วนๆอ๋อครับผมขอบพระคุณนะครับวัวล้วนๆอร่อยนะร้านนี้ สวัสดีทุกท่านนะครับขอคนละ5แชร์ดีครับ ดูสิมี316คน จะกลับไปครัวคุณต่อยไหมทำประจำคงไม่ได้กลับอะฮะคงไม่ได้กลับ แต่ว่าอาจจะแวะกลับไปให้กำลังใจแล้วอาจจะร่วมรายการได้บ้าง อยากกินน้ำพริกแต่ไม่มีงบอ่ะโอเคเดี๋ยวหาน้ำพริกถูกๆให้ นะฮะราคาประหยัดแต่คุณภาพดี สวัสดีคุณเริ่มต้นวันใหม่นะฮะ339คน สวัสดีทุกท่าน สวัสดีคุณทวัชชัยนางงามเริ่มเก็บตัววันไหนแจ้งไปแล้วเดี๋ยวเรื่องนางงามแถลงข่าววันที่6นี้อย่าลืมติดตามนะฮะทางเพจ Miss Grand International คุณจะรู้ทุกอย่างเลย everything โอเค วันที่6นี้นะครับวันที่6นี้ตรงกับวันอะไรอ่ะวันพุธใช่ป่ะหรือพฤหัสอะไร something นี่แหละ <coughs> นะฮะสวัสดีคุณสุริยาแอดมินก็ชอบวัวล้วนๆค่ะใช่กินกันทั้งออฟฟิศเลยฮะ นี่ตกลงเราโปรโมทร้านเขาเลยนะฮะแต่ร้านเขาก็อร่อยอ่ะก็โอเค ราคาก็ไม่แพงด้วยนะฮะผมจะบอกให้ แล้วเราก็เอาหวานน้อยหน่อย หวานน้อยหน่อยเราก็จะได้ไม่ต้อง ไปเสี่ยงกับความหวาน เพราะคนเรากินหวานน้ำตาลมากไม่ดีนะอันนี้เรื่องจริงแป้งกับน้ำตาลอย่ากินเยอะ ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงบ้างอะไรบ้าง388คนเมื่อวานใครถูกหวยบ้าง Good morning ครับคุณสมบูรณ์ ใครถูกหวยเมื่อวานกด1เอาถูกนะ ใครถูกกินกด2 แชร์ไปแล้ว5กลุ่มปัญหาของผมตอนนี้คือแชร์ไปแล้วคนเปิดที่แชร์มันจะบอกว่าไม่พบข้อมูล ผมก็ไม่รู้เหมือนกันชีวิตผมจะเป็นยังไงต่อไป นะฮะชีวิตผมจะเป็นยังไงต่อไปก็ไม่รู้ อยู่บ้านเลยนะฮะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนั่งดูข่าว อ่ะใครมีอะไรจะทักทายทักมา สิ่งแรกเลยที่น่าเซอร์ไพรส์ นะฮะวัคซีนโมเดอร์นาของผมอุ้ยถูกหวย นะที่จองเอาไว้กะว่าจะมาตุลา ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าเลื่อนไปแล้วเป็นพฤศจิกาเอ๊ะ เลื่อนไปเรื่อยๆทีละเดือน2 เดือนก็ว่ากันไป จ่ายเงินไป4 เดือนแล้วยังไม่ได้อะไรเลย อย่าเพิ่งให้ใครก่อนไม่ได้เหรอเราจองตั้งนมตั้งนานกันแล้วว่ากาชงกาชาดทีหลังได้ไหม เพราะยังไงเราก็จะได้ฉีดให้ใครมันก็ลดความเสี่ยงเหมือนกันแหละ ควรเข้าคิวนะ อย่าแซงคิวแล้วเราก็ออกเงินเองสภากาชาดไทยใช้เงินภาษีของเรานะ900ประมาณ940 ล้าน รัฐบาลอนุมัติงบกลางให้ซื้อโมเดอร์นาให้กาชาด อะไรกันนี้ อะไรกัน <coughs> อะไรกันได้รับการแจ้งมาแล้วจะเป็นลม เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราวางแผนในชีวิตเราลำบากมากทุกคน <coughs> ลูกน้องผมก็ไปไม่ถูกเหมือนกัน คือเอาจริงๆไม่ได้ด้อยค่า SINOVAC ชิโนฟาร์ม แล้วก็แอสตราเซเนกานะ แอสตราเซเนกาตัวที่ผลิตในเมืองไทย ทั้ง3ตัวนี้ <coughs> ทั้ง3ตัวนี้ ผมเช็คข้อมูลมันมีข้อมูลอยู่เดี๋ยวอาจจะส่งให้ <coughs> คือผมไม่สามารถจะเข้าอเมริกาได้ นะฮะแล้วก็ไม่สามารถจะเข้ายุโรปได้เกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องการด้อยค่าคุณภาพเรื่องคุณภาพคุณไปคิดเอาเอง ทำไมคนฉีดแล้วภูมิขึ้นแค่40-50คุณไปคิดเอาเองแต่ปัญหาคือเรื่องเอกสาร <coughs> ปัญหาคือเรื่องเอกสาร คือถ้าผมจะกลับไป ฉีด วัคซีน3ตัวนี้ไม่ว่าจะ SINOVAC แอสตราเซเนกาที่ผลิตในไทย และชิโนฟาร์ม เขาไม่ ให้ผมเข้าประเทศในยุโรปเกือบหมดเลย แล้วเขาก็ ในอนาคตถ้าสหรัฐอเมริกากำลังจะออกกฎ ว่าคุณต้องฉีด มาก่อน2เข็มตอนนี้สหรัฐอเมริกายังเปิดกฎนี้อยู่ก็คือว่าคุณไม่ฉีดก็ได้เข้ามาเลยแล้วคุณก็ไปฉีดมันยังได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดได้ข่าวว่าเขาอาจจะเพิ่มกฎ1พฤศจิกายนนี้ <coughs> หรือภายในสิ้นปีนี้ นะฮะหรือภายในสิ้นปีนี้ เขาอาจจะออกกฎมาก็คือ ใครที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน2เข็มอาจจะไม่ให้เข้าถ้ากฎนี้เป็นจริง ผมก็จะ เข้าอเมริกาไม่ได้ เพราะว่า2เข็มของเขาระบุมาแล้วว่าเป็น2เข็มยี่ห้ออะไรบ้าง ไม่ใช่สองแล้วผมก็เช็คแล้วมันมีใบนะครับเดี๋ยวผม อาจจะโพสต์ทิ้งไว้ ใน Facebook นี้ก็ได้แต่ผมไม่อยากโพสต์ไงเพราะถ้าโพสต์ปั๊บผมก็ถูก IO ถล่มถ้าเป็นเรื่องวัคซีนนะ ผมไม่อยากโพสต์คุณไป search หาแล้วกัน วัคซีน3ยี่ห้อเนี้ย ฉีดแล้วเข้าประเทศอะไรได้เข้าประเทศอะไรไม่ได้มันมีอยู่ใน Google <coughs> ปรากฏว่า ไม่ว่าจะเป็นแอสตราเซเนกาที่ผลิตในเมืองไทยชิโนฟาร์ม SINOVAC เข้าอเมริกาไม่ได้เลยถ้าเขาออกกฎนี้มา ซึ่งเราจะทำยังไงดี ถ้าไฟเซอร์ ของคนไทย ที่สั่งเข้ามาคาดว่าจะเข้าเนี่ย รัฐบาลก็จะออกกฎว่าห้ามฉีดเป็นเข็มแรก และเข็มที่2ใช่ไหมให้เอาไป boost เป็นเข็มที่3หรือเข็มที่2เนี่ยแต่ฉีดเข็มแรกไม่ได้ ทีนี้ถ้าฉีดเข็มแรกไม่ได้เนี่ย เราต้องไปผ่านสมรภูมิ อี3ยี่ห้อนี้ก่อนซึ่ง <coughs> มันไม่ ทำให้เราสามารถเดินทางได้ ซึ่งเราก็ต้องฉีดฉีดฉีด แล้วเราก็ต้องรีบไปนับหนึ่งกับไฟเซอร์ใหม่ให้ได้2เข็ม แล้วเราก็ต้องไม่บอกต่างชาติว่าเราฉีด SINOVAC มา เอ้ยซิโนฟาร์ม SINOVAC หรือแอสตราเซเนกาผลิตในไทยนะเอาตัวผลิตในไทยนะมันจะคนละรหัส เราต้องไม่บอกเขาแล้วเราก็ต้องรีบฉีดไฟเซอร์ให้ได้อีก2เข็ม ซึ่งเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ ถ้าตามกฎประเทศไทยถ้าเป็นจริงเขาให้ฉีด ที่จัดหาให้อ่ะ2เข็มก็ประมาณ3เดือนเว้นวรรคถ้าเราได้คิว และรัฐบาลไม่เลื่อนเอา let's say 3เดือน แล้วเราฉีดไฟเซอร์อีกเราต้องอยู่กับที่อีก6เดือนเหรอ นักธุรกิจจะทำยังไงอ่ะผมไม่เข้าใจ ผมเองมีธุรกิจอยู่ต่างประเทศนะนี่พูดตรงๆ แล้วผมจะทำยังไง กำลังคิดหนัก กะว่าไม่ได้คิดเรื่องวัคซีนเลยนะ <coughs> ชิวๆมาก นะฮะ เพราะว่า โอเคสหรัฐอเมริกาเปิด open เสรีไม่มีวัคซีนก็เข้าได้ผมก็ไม่หมาย แต่ปรากฏ ทำเนียบขาวกำลังเซ็ต กฎระเบียบใหม่ ก็คือว่าจะต้อง vaccination มาก่อน ถ้าเป็นจริง ตอนนี้ พี่ๆที่อเมริกาส่งข้อมูลมาให้จากทำเนียบขาวแต่ยังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้ประกาศเป็นทางการกำลังอยู่ระหว่างการไตร่ตรองถ้าเป็นจริงเนี่ย แล้วเขาบอกเลยว่าเขาไม่รับยี่ห้อไหนบ้าง3ยี่ห้อที่เรามีเขาไม่รับเนี่ย เท่ากับคนที่ฉีดไปแล้ว2เข็ม3เข็มยี่ห้อพวกนี้ก็บินเข้าอเมริกาไม่ได้ถ้า เขาบอกว่าต่อไปนี้ก็คือต้องดูวัคซีน2เข็มมันก็เข้าไม่ได้ทุกคนเลยนะ หรือจะให้ผมกลับไปฉีด3ยี่ห้อนี้ มันก็ยังเข้าไม่ได้ถ้าฉีด3ยี่ห้อนี้เสร็จแล้วก็ยังเข้าไม่ได้อีก2เข็ม จะต้องรอไฟเซอร์ของรัฐบาลซึ่งก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่ ถ้าได้1เข็มก็ยังเข้าไม่ได้ ต้อง2เข็มโอ้ย ผมว่าอีกปีนึงอะกว่าจะเข้าได้ซึ่งมันไม่ work <coughs> ถ้าใครคือถ้าเขาออกกฎมาปั๊บว่าต้องมีวัคซีนบินไปฉีดก็ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเป็นห่วงเมื่อคืนก็คุยกับ เพื่อนที่อเมริกา นะฮะ ขอให้ชัวร์ๆว่าเขาจะออกกฎนี้มาผมอาจจะต้องบินเดือนนี้ ไปฉีดเลย เพราะว่าเดือนนี้ยังเปิดให้เข้าโดยที่ไม่ต้องมีวัคซีน เราต้องเข้าไปก่อน ที่กฎของการมีวัคซีนจะออก ซึ่งกฎนี้ลำบากมากผมบอกได้เลย ถ้ากฎนี้ออกมาเมื่อไหร่อ่ะ คนไทย ที่ฉีดวัคซีน3ยี่ห้อนี้ก็เข้าไม่ได้ ถึงแม้จะครบ2เข็ม อันนี้ยังไม่ได้ออกนะมีแนวโน้มจะออก ไม่ต้องเอาไปลือกันผิดนะฮะ คนอเมริกาส่งมาให้แล้วเรียบร้อยอยู่ในระหว่างการร่าง และการตัดสินใจที่ทำเนียบขาว เพราะว่าหลายๆประเทศเขาก็แบบ request วัคซีนอ่ะอันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะฮะนี่คือเรื่องแรก นะฮะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นะฮะ <coughs> เพราะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ยสมมุติเขาจะประกาศ1 ธันวา จะเริ่มแล้ว อเมริกาจะเริ่มต้องคนจะเข้าต้องมีวัคซีน2เข็มแล้วเท่านั้น โดยที่ไม่รับแอสตราเซเนกาผลิตในไทยไม่รับชิโนฟาร์มและ SINOVAC ชิโนฟาร์ม SINOVAC ส่วนมากจะไปจีนได้และประเทศบอกออกสไตล์แบบนี้ กึ่งกึ่งเผด็จการกึ่งกึ่งมั่วๆเทาๆงงๆ แต่ประเทศอื่นไม่ได้เลยนะผมบอกได้เลย ประเทศพัฒนาแล้วน้อยมากแทบไม่ได้เลยอะ แล้วเราทำธุรกิจเราก็ทำกับประเทศที่พัฒนาแล้วไง มันก็ลำบาก เพราะฉะนั้นถ้าออกกฎนี้มาคนไทยก็ขึ้นเครื่องไปอเมริกายาก หรือถ้าเกิดใครไปได้เนี่ยก็แสดงว่าแอบฉีดไฟเซอร์2เข็ม โดยพลการ ก็เป็นคนทุจริตแอบเอาของบริจาคไปฉีดก็เป็นไปได้เราจะได้เห็นคนหน้าด้านขึ้นเครื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายผมต้องมาไต่ตรองละ ถ้าเขาบอกเขาจะเริ่ม1 ธันวาและมีแนวโน้มจริงจัง ผมต้องรีบเข้าอเมริกาก่อนที่เขาจะออกกฎ เพื่อไปฉีด2เข็มให้จบ เพราะปีหน้าผมต้องเดินทางไปอังกฤษไปไหนหลายที่ นะฮะ ผมนึกว่าโมเดอร์นามันจะมาไง ถ้าโมเดอร์นามาเนี่ยผมจองให้ที่ออฟฟิศทุกคนคนละ2เข็มผม2เข็มทุกคน2เข็มผมจองไว้161โดสจ่ายเงินไปหมดแล้ว ถ้ามาตุลาคือถ้ามาควรจะมาตั้งแต่ สิงหาก็ไม่มารับปากกันยาก็ไม่มา <coughs> ถ้ามากันยาเนี่ยเราได้ฉีดกันยาเว้นตุลาพฤศจิกาเรามาฉีดธันวากลางเดือน อีกเข็มหนึ่งก็จบ ผมก็บินไปอังกฤษได้ แต่ถ้าสมมุติว่ามาตุลาเราก็คำนวณกันนะ ตุลาฉีด เว้นพฤศจิกา อาจจะยอมฉีดธันวาแต่กระชั้นชิดนิดนึง เว้นไม่ครบสั้นเกินไปแต่ก็ฉีดไม่เป็นไร เสี่ยงเอาขอคนละ5แชร์ <coughs> เสี่ยงเอา <coughs> เพราะว่าเราซื้อแล้ว แล้วก็สุขภาพเรา ซื้อแล้วก็ฝากแช่ไว้ฉีดแค่เข็มแรกแล้วที่เหลือฝากแช่คือ161โดสเนี่ย ฉีดทุกคน <coughs> ประมาณ80คน คนละโดสอีก80โดส ฝากเขาแช่ไว้ในอุณหภูมิที่เก็บได้ที่โรงพยาบาลลาดพร้าว แล้วเมื่อถึง2เดือน ก็ทยอยไปฉีดเพิ่มได้ ประมาณ2เดือนแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเดือนหนึ่งก็ฉีดได้ละ มันก็ยังพอทันนะถ้ามาตุลาอีกเข็มหนึ่งก็ปลายธันวาก็ยังทัน ก็จะเป็น2เข็มได้มี certificate ติดตัวเข้าประเทศหลายประเทศได้เพราะต้องเป็นโมเดอร์นาไฟเซอร์เข้าได้ <coughs> แต่ปรากฏว่าตอนนี้ เมื่อวานเพิ่ง confirm มาจากโรงพยาบาลก็คือ แผนกบุคคลผมแจ้งว่าแจ้งว่า ขอเลื่อนไปพฤศจิกาแต่ไม่รู้เมื่อไหร่ จบแล้ว ถ้ามาพฤศจิกาจริง อีกเข็มหนึ่งก็ไม่ควรจะฉีดภายในธันวา <coughs> กลายเป็นว่าข้ามปีใหม่เนี่ยก็ไปไหนไม่ได้อีก <coughs> แต่ผมเริ่มไม่เชื่อแล้วว่ามันจะมาพฤศจิกา เพราะเดี๋ยวมีองค์กร บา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 บลาบลา มาลัดคิว นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าธันวาจะมาไหมมกราก็เละเทะเอาเป็นว่าโอเค จบ ผมรออเมริกาถ้าอเมริกาจะออกกฎเดี๋ยวมีคนมากระซิบก่อนผมจะรีบกระซิบทุกคน แล้วเราต้องบินหนีไปฉีดก่อนเลยก่อนที่เขาจะออกกฎ2เข็ม ถ้าเขาออกเมื่อไหร่มันไม่มีวัคซีน3ตัวที่เรามีอยู่ในประเทศไทย <coughs> จบข่าว นะผมถามนิดนึงว่าทำไม ประเทศไทยถึงจะใช้แต่วัคซีน3ตัวนี้ คือคุณภาพเราไม่พูดถึงแล้วนะ แต่เราพูดถึงศักยภาพ ของการเปิดโลก ของการค้าขายของการ เข้าสู่ระบบสังคมมนุษย์ที่เราต้องไปต่อสู้กับเขาอะ ถ้าเราบินไปไม่ได้อะมันก็ทำอะไรไม่ได้ต่อให้มันโลกเราจะโซเชียลได้จะซูมได้จะประชุมข้ามทวีปได้ก็เถอะ แต่เราก็จะต้องไปแสดงแสนยานุภาพ ทางธุรกิจของเราอะนะโอเค คนดูน้อยอะ ทำไมอะ566ว่าจะคุยเรื่องการเมืองซะหน่อยเอาไว้เมื่อไหร่คนดู 1,500 เราค่อยคุยเรื่องการเมืองจะได้มีประโยชน์ <coughs> จะได้มีประโยชน์ดีไหม ผมมีประเด็นร้อนๆการเมือง 2-3 ประเด็นนะนอกจากว่าวัคซีนเนี่ย พูดเรื่องวัคซีนไม่ได้เลยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ IO เขามีปัญหาอะไรกับการตั้งระบบออโต้วัคซีนกับผมก็ไม่รู้ จน Facebook เขาก็เตือนผมว่าอยากคุยเรื่องวัคซีนตลกไหม หรือเปล่า ผมก็ไม่เข้าใจ แย่แล้ว ทุกคนไป follow เพจ Miss Grand Market หน่อยป่ะ Facebook Grand Market ทุกคนไป follow เลย ทุกคนไป follow Grand Market แอดมินลอย ลิงก์ Grand Market ลอยๆขึ้นมาดิ ทุกคนไป follow เลยป่ะ เพจนั้นจะขายจะเข้าไปเจอกันบ่อยๆจะขายของราคาถูกประหลาด กินขนมเปี๊ยะอยู่กินไหม คุยเลยไม่ได้มันมีแค่500กว่าคนเอง อยากคุยเรื่องพรรคประชาธิปัตย์ที่ตอนนี้กำลังจะถูกแย่ง กระทรวงเกษตร หน่วยงานของเกษตร อยากคุยเรื่องพลังประชารัฐ เอาพรรคใหม่ อยากคุยเรื่อง ตอนนี้ที่ดินตึกอาคาร โรงแรมอสังหาริมทรัพย์ถูกทั่วไทยแต่คนที่ซื้อ คือตระกูลเจ้าสัวเกือบทั้งหมด หรือเป็นเพราะประเทศไทยมันดูจนแย่มันเลยเป็นโอกาสของคน ช็อป ตอนนี้เศรษฐีกำลังช็อปทุกอย่างในประเทศนะครับ บอกก่อนเศรษฐีกำลังช็อปทุกอย่างในประเทศและราคาโคตรถูกเลย เขาบอกว่าโรงแรมเนี่ยใครอยากได้โคตรถูกเลยตอนนี้ จากสมมุติว่า500ล้านตอนนี้ขาย100กว่าล้านทั้งหลัง นะ100กว่าล้านนะจาก500ล้านที่ดินเนี่ยโอ้โหถูกลงเยอะทุกอย่างถูกหมดเพราะว่าคนจนไง เขาก็เลยขายของถูกๆแล้วก็โควิดเป็นแบบเนี้ยธุรกิจมันเจ๊งเขาก็ขายถูกก็เป็นโอกาสของเจ้าสัว <coughs> ที่ซื้อแหลกแหกโค้งมาก หรือมันเป็นกุศโลบายของรัฐบาลทำให้คนไทยจนแล้ว เปลี่ยนเจ้าของกลายเป็นคนรวยหมด แล้วเดี๋ยวใครดูนะเมื่อเศรษฐกิจกลับมาเมื่อไหร่อีกปีกว่า2ปี สิ่งที่เขาซื้อไว้อะมันก็เด้งกลับมาในราคาเกินเดิมเช่น จาก500ล้านซื้อไว้แค่100ล้าน พออีก2ปีเศรษฐกิจมันกลับมาเฟื่องฟูไม่ใช่ว่าเขากลับมาขายแค่100ล้านนะเขากลายไปขาย150ล้าน ได้กำไรทั้งขึ้นทั้งล่องอะนะจบ ไม่อยากพูดคนดูน้อยเหนื่อย คนดูน้อยไปเลี้ยงแมวดีกว่า <laughs> แชร์แล้วมันก็ไม่มีคนดูฮะ ผมรู้เพราะว่าเขาปิดกั้นหมดคุณลองแชร์ได้ไหมดิ แชร์ปั๊บแล้วคุณลองไปให้เพื่อนคุณเปิดที่แชร์ดิเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมส่วนมากนะคุณแชร์ไปให้ใครก็แล้วแต่ พอแชร์ไปปั๊บเพื่อนเปิดปุ๊บ มันจะเป็นว่างๆมาบอกไม่พบข้อมูล ลองดูดิจริงไหม นั่นคืออย่างแรกที่เยอะที่สุดสำหรับเพจผม และอีกสิ่งหนึ่งคือใครกดกระดิ่งไว้อะมันไม่เตือน ผมไม่รู้เหมือนกัน Facebook มันไม่เตือนผมก็ไม่รู้จะไปทางไหนละ ไม่รู้จะไปทางไหนจริงๆ <coughs> นะฮะ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปไลฟ์ใน YouTube กัน นะใน YouTube Miss Grand นะฮะช่อง Grand TV นะฮะเดี๋ยวลองไปอยู่ไลฟ์ในช่อง Grand TV กันดูขำๆบ้าง ตอนนี้เปิดเฟซใหม่ก็ มาตามคุณณวัฒน์เหมือนเดิมค่ะขอบคุณนะครับ เฟซใหม่ชื่อ Grand Market ไปเลยไปเลย ใช่ค่ะไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นเลยแล้วผมไปเจอคนข้างนอกเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำไมไม่ไลฟ์ไม่ขายของเลยเหรอ ผมก็ไลฟ์ทุกวันเกือบทุกวันเลยนะ เขาไม่เห็นจริงๆอ่ะไม่รู้จะทำยังไง ไม่เคยแจ้งเตือนเลยต้องมาเปิดเอง ใช่กุ้มใจจังเลย เดี๋ยวเราต้องนัดเวลากันล่วงหน้าแล้วนะ เผื่อคุณจะได้เห็นจะได้รอ เขาปิดกั้นตายๆไปเลยฮะ <coughs> อ่ะเรามาช่วยกันซื้อสิเผื่อมันจะเปิดไง400คนก็ซื้อได้ นั่นน่ะสิไม่เข้าใจ Facebook ทำไมอ่ะ เปิดมาเพื่อความเสรีไม่ใช่เหรอ ถ้าเราผิดพลาดอะไรก็เตือนก็พอ ก็บอกเราสิเราเป็นคนบอกก็เข้าใจรู้เรื่อง ใช่ค่ะไม่เห็นตั้งนาน ช่วงนี้ไม่เห็นไลฟ์เลยค่ะไลฟ์อยู่ทุกวัน นะน้องนะwatching now พระมหาเทวีเจ้าพระมหาเทวีเจ้าแชร์เลย Facebook ผมถูกปิดกั้น ไม่รู้เป็นอะไร ไม่แจ้งเตือนแชร์ไปเปิดมาไม่เจอใครที่มาเจอผมตรงนี้โชคดีนะ ไม่เคยเตือนเลยเมื่อไหร่จะเลิกลงโทษผมสักทีอย่าไปฟัง I.O. มันเยอะ มีเรื่องการเมืองอยากคุยเยอะมาก แต่เขาปิดกั้นจนแบบไม่อยากพูดอ่ะ พูดตรงๆ ไม่รู้จะพูดทำไมเพราะว่าคนดูแค่นี้เอง หลังๆคือคนดูไม่ถึงหมื่นอยู่แล้ว หลังๆนี่คนดูไม่ถึงพันน่ะตลกปะล่ะ คือทำไมเหรอต้องให้ไม่มีอาชีพเลยหรือไงฮะ รัฐบาลนี้หรือ I.O. เนี้ยผมไม่เข้าใจ มันจะแบบ report อะไรกันนักกันหนา จะยอมแพ้ Facebook แล้วไม่เป็นไร ถ้า Facebook ไม่สนใจเราเราก็จะจากลา Facebook ไปแล้ว นะฮะไม่เป็นไรเราไปใช้ YouTube ก็ได้ อย่าลืมไปกดติดตามแกรนทีวีไว้ด้วย <coughs> กดไลค์ก็ไม่ได้ไม่ให้กดไลค์ น้อยมาก ถ้าพนักงาน Facebook ฟังอยู่เขามีสำนักงานอยู่ที่เมืองไทยตรงตึกเกสรนะ ช่วยนิดนึง <coughs> เพราะว่า <coughs> ถ้ามัน คือถ้าเกิดคุณฟัง I.O. อย่างเดียวเราก็จะอยู่ด้วยกันยากมาก หรือถ้ามันมีอะไรคุณถามก่อนได้ไหม คุณถามก่อนหรือคุณจะลงโทษ ก็ลงโทษไปแล้วก็พอแล้ว แล้วเราจะได้ช่วยโปรโมทคุณ นะฮะถูกปิดถูกกั้น วัคซีนก็ถูกเลื่อน ธุรกิจก็โอ้ลำบาก Facebook เขาจะรู้ไหมเราถึงต้องมาทำอย่างนี้ไง เข้าใจเปล่า ไหน Facebook บอกว่าจะช่วยสร้างความสุขให้กับประชาชนสร้าง community แล้วคืออะไรผมไม่เข้าใจ <coughs> ผมไม่เข้าใจ นะฮะใช้ robot อย่างเดียวไม่ได้นะต้องคุยกันบ้าง กดไลค์กดแชร์ไม่ได้เพิ่งโดนวันนี้ใช่ ผมก็ไม่เข้าใจ กดไลค์ไม่ได้กดแชร์ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นวะ เขาไม่ให้ไลค์เหรอ เขาไม่ให้แชร์ รู้ป่ะผมยิ่งถูกกดดันนะผมยิ่งมีความคิดอยากจะทำอะไรมากขึ้นผมเป็นมนุษย์ไม่เหมือนคนอื่นนะ เพราะอยากกดดันผมเยอะ ถ้าคุณยิ่งแกล้งผมผมจะยิ่งหาทางไป อยากเห็นนางงามพม่าเดี๋ยวก็มาแล้วครับ ฮันเร่ฮันเร่ฮันเร่อ๋อหมายถึงฮันเร่ <coughs> นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณนะครับ สบายดีไม่ได้ไปลาวนานมาก ดีใจคนลาวด้วยนะคุณมีไฟเซอร์ คุณฉีดไฟเซอร์กันหมดแล้วทั่วหน้าคุณมี certificate จากไฟเซอร์ไปไหนก็ได้ ทั้งที่คุณมีพรมแดนติดจีน แต่คุณได้ฉีดไฟเซอร์ โคตรเจ๋งเลยผมไม่มีพรมแดนติดจีนแต่ผมฉีด วัคซีนจีน พูดอย่างเงี้ยมันถึงปิดกั้นอีก